สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับทันซาบุโร่นะครับจากอนิเมะเรื่องโทจิมะทันซาบุโร่วะคาเมนไรเดอร์นินาริไตนั่นเองนะครับนะหรือว่าโทจิมะทันซาบุโร่อยากเป็นคาเมนไรเดอร์นั่นเองนะครับใน map Rider World นั่นเองสำหรับวิธีการทำเราจะต้องทำ quest ของ เจ เจ หรือ Achievement ทั้งหมดให้เสร็จนะครับโดยให้เรามาข้างๆ Rider Center จะเจอ เอ็น พี ซี เจ เจ อยู่ให้เรากดคลิกคุยและให้เรากดอันแรกนะครับนะจากนั้นมันจะขึ้น quest ทั้งหมดให้เราทำแบบนี้ตัว quest ทั้งหมดผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับนะใน สอง คลิปนี้ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับต่อมานะครับของที่เราต้องมีคือ Shocker Emblem ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับสำหรับวิธีการทำอย่างแรกก็ให้เรามาข้างๆสถานีตำรวจก่อนนะครับจากนั้นก็ให้เรากลับร่างไปร่างคนนะครับและกดคลิกที่ป้ายที่เป็นโปสเตอร์ของ Shocker นะครับนะและให้เรากดคุยกับป้ายนะครับเราก็จะถูกวาร์ปมาที่นี่เลย อย่างต่อมาให้เราสวม cosmetic เป็น Goon Mask อย่างนี้นะครับหรือว่าหน้ากากช็อกเกอร์นั่นเองนะครับในคลิปก่อนที่ผมสอนทำ Shocker Elite นะผมได้บอกวิธีการทำไว้เรียบร้อย ต่อมาให้เรามาคุยกับตัว เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับนะเพื่อทำ quest รายวันนั่นเองนะครับเมื่อเราคุยเสร็จเราก็จะได้ตัว quest มานั่นเองสำหรับวิธีการทำ quest คือให้เรามาคุยกับช็อกเกอร์นะครับนะที่อยู่หน้าจุดเสกอากิโตะเพื่อทำการออกกำลังกายนะครับโดยเราจะต้องคุยทั้งหมด สอง รอบ และเมื่อเราคุยครบทั้งหมด สอง รอบแล้วให้เรามาทางด้านซ้ายนะครับนะมาที่ตึกที่มีไรเดอร์แมนยืนอยู่นะครับก็ให้ตามผมในคลิปได้เลย เมื่อเราเดินมาถึงแล้วให้เรากดคุยกับไรเดอร์แมนและให้กดเลือกประโยคแรกเรื่อยๆนะครับนะโอเค จากนั้นเนี่ยตัวไรเดอร์แมนจะเกิดตรงกลางนะครับให้เราเข้าไป fight ได้เลย หลังเราเอาชนะไรเดอร์แมนได้แล้วให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเพื่อส่ง quest นะครับนะเรียบร้อยตัว quest รายวันเนี่ยเราจะได้แค่หนึ่งอันเท่านั้นครับต่อมาอีกวิธีคือการ craft โดยให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี Crafter และให้เรากดเลือกปุ่มแรกที่เป็นปุ่ม craft จากนั้นก็ให้เรากดคลิกที่ Event นะครับนะที่เป็นปุ่มที่เป็นนาฬิกานะครับบรรทัดที่ สอง อันที่ สี่ นะครับจากนั้นเราจะเจอ Shocker Emblem อยู่ ซึ่งของที่ใช้ในการ craft คือ Shocker Fragment ทั้งหมด หกสิบสี่ ชิ้น โดยวิธีการได้เราสามารถได้จากการทำ quest รายวันตะกี้ และการทำ quest วนซ้ำก็คือคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเมื่อเรารับ quest กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เสร็จแล้วตัว quest จะให้เรานะครับจัดการตัว Shocker Krill ทั้งหมด สิบหก ตัว ซึ่งตัว Shocker Krill ก็จะอยู่แถวบริเวณนี้เลยนะครับหลังทำ quest เสร็จแล้วให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเพื่อส่ง quest หลังเราส่ง quest เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัว Shocker Fragment มาทั้งหมด สี่ อัน ซึ่งเราสามารถทำวนซ้ำได้อย่างที่ผมว่านะหลังเราทำ quest ของ เจ เจ ครบแล้วและได้ตัว Shocker Emblem ครบทั้งหมด สี่ อันให้เราคุยกับ Rider Man และให้กดเลือกอันที่ สอง ทีนี้เราก็จะได้ทันซาบุโร่มาแบบนี้เลย เรียบร้อย ไปดูท่าแปลงร่างกันเลยดีกว่า ตัวทันซาบุโร่จะมีอีก skin หนึ่งนะครับ เป็น skin original ก็คือถ้าเกิดเรากดคลิกใช้แล้วเนี่ย เวลาเราแปลงร่างก็จะเป็นตัวละครเราใส่หน้ากากแทนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แทนตัวทันซาบุโร่เมื่อกด B ก็จะเป็นการวิ่งแบบนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมาจะเป็นท่าการโจมตีของทันซาบุโร่เมื่อกดคลิกซ้ายแล้วกดตีธรรมดาจะเป็นการต่อยแบบนี้ ต่อมาเมื่อกดคลิกขวาหรือว่าโจมตีหนักก็จะเป็นการต่อยแบบรุนแรงแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นสกิลทั้งหมดของทันซาบุโร่นะครับสกิลแรกสกิล E Jab ต่อมาสกิล R Swift ต่อมาสกิล C Kick เมื่อเรากดใช้สกิลพวกนี้จะมีโอกาสเรียกไรเดอร์แมนมาช่วยตีแบบนี้นะครับ ต่อมาสกิลสุดท้ายสกิล V Rider Punch เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีหลอด stamina เต็มนะครับ และสัญลักษณ์ ห้า ช่องด้านล่างเป็นสีแดงหมดนะครับ การที่จะทำให้เป็นสีแดงหมดนั้นนะครับนะ เราจะต้องใช้สกิลไปเรื่อยๆนะครับ สกิลทั้งหมดของทันซาบุโร่ก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บาย